หล่อเวอร์น้องไซลาส 10 เดือนแล้วชาวเน็ตหลุดโฟกัสแนะนำดิวว่า หล่อโอปป้าตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะสำหรับน้องไซลาส แอสซารี ลูกชายสุดที่รักของดิว อริสราและเซบาสเตียนลี เรานั้นจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของครอบครัวและพัฒนาการของน้องไซลาสที่ไม่กี่วันที่ผ่านมา น้องนั้นพูดตามคุณแม่ได้แล้วคำว่าชื่นใจ
ใจไหม เฮ้ย
และล่าสุดในวันนี้ 12 มิถุนายน สาวดิวนั้นก็ได้เผยภาพน้องไซลาสอายุครบ 10 เดือนแล้ว หล่อและก็น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ พร้อมแคปชั่นระบุว่า อะเลื่อน Baby Silas 10 months ครบรอบ 10 เดือนของผมแล้วครับ ชื่นใจ ท่ามกลางคนบันเทิงและก็แฟนคลับเนี่ยแห่เข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อความน่ารักเนี่ยจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ในขณะเดียวกันก็พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งนั้นเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ถ้าโกนผมให้น้องสักครั้ง น้องน่าจะผมดกกว่านี้นะ น่ารักหนุ่มน้อยเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ